นมัสการท่านโพธิสัตว์ สวัสดีผู้ติดตามช่อง Chohokun Channel ทุกท่านครับ มีข่าวเรื่องที่ทางราชการไทยคณะรัฐมนตรีประกาศว่าให้นาคหรือพญานาคเป็นสัตว์ประจำชาติไทย เป็นเอกลักษณ์ไทยประเภทสัตว์ในตำนาน แล้วก็มีอ้างไปถึงเรื่องการปกป้องพุทธศาสนาบั้งไฟพญานาค แล้วก็เรื่องต่างๆมากมายของนาคที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ดังนั้นจึงประกาศให้นาคเป็นสัตว์ประจำชาติไทยขึ้นมาครับ เรื่องนี้ผมเซอร์ไพรส์หรือจะเรียกว่ารู้สึกอัศจรรย์ใจมากเลยครับ ว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงคิดจะให้นาคเป็นสัตว์ประจำชาติประเภทตำนาน คือสัตว์ประจำชาติประเภทตำนานในประเทศอื่นๆก็มีนะครับ อย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็มีครุฑเขามีการูด้าแอร์ไลน์เป็นชื่อสายการบินด้วย ประเทศอื่นก็มีสัตว์ในตำนานเป็นสัตว์ประจำชาติอยู่บ้างเหมือนกัน แต่ทำไมถึงต้องเป็นนาคหรือพญานาค ถ้าพูดกันไปแล้วที่จริงประเทศไทยเราใช้ตราครุฑเป็นตราราชการแล้วก็เป็นตราแผ่นดิน ก็น่าจะเป็นครุฑมากกว่า และครุฑก็เป็นสัญลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ก็คงเพราะทางอินโดนีเซียมีครุฑไปแล้ว เราก็เลยเลือกนาคขึ้นมา แต่โดยความเป็นจริงแล้วพญานาคหรือนาคเอง ก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับประเทศไทย หรือพื้นถิ่นแถบนี้แต่เดิมหรอกครับ ถ้าว่ากันจริงๆแล้วพญานาคเป็นสัตว์ที่มาจากอินเดีย แล้วก็เข้ามาในไทยหรือในแถบอุษาคเนย์จากการรับวัฒนธรรมอินเดีย และวัฒนธรรมพุทธศาสนา วัฒนธรรมฮินดูเข้ามามากกว่า เดิมทีในถิ่นนี้เรามีความเชื่อเรื่องสิ่งมีชีวิต2ประเภท คือ โตเงือก หรือตัวเงือก กับตัวหลง หรือตัวลวง อย่างเช่นแม่น้ำโขงเนี่ยเดิมทีมีอีกชื่อหนึ่งนะครับว่าแม่น้ำกาหลง ซึ่งคำว่ากาหลงมาจากคำว่าก้าวหลง หรือก้าวลวง ซึ่งก็คือตัวลวง9ตัว แล้วตัวลวงกับตัวเงือกนี่คืออะไรครับ นั่นก็คือพญานาคในแบบดั้งเดิมของไทยนั่นเอง ที่จริงแล้วคติความเชื่อเรื่องการบูชางูหรือสิ่งมีชีวิตประเภทกลุ่มงูใหญ่ เป็นเทพเจ้าหรือผู้ยิ่งใหญ่ก็มีมาในหลายชาติพันธุ์นะครับ แต่ในท้องถิ่นนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ามีวัฒนธรรมร่วมกันเลยครับ เช่นวัฒนธรรมเวียดนาม วัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมไทยหรือไต รวมถึงชาติพันธุ์แถบๆนี้ที่มีเรื่องราวร่วมกันอย่างเช่นลาว ล้วนแต่มีความเชื่อเรื่องงูศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสัตว์ตัวยาวๆเหมือนกัน ในประเทศจีนเราจะทราบว่ามีพญางูหรือเทพแห่งงู หรือเทพครึ่งคนครึ่งงูที่เป็นผู้สร้างโลก อย่างในตำนานฟูซีหนีวา ก็เป็นตำนานของเทพครึ่งงู ร่วมกันสร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ แล้วก็สร้างโลกขึ้นมา มีภาพการกอดรัดของเทพงูซึ่งดูคล้ายกับภาพการเรียงตัวของ DNA ด้วยนะครับ ทีนี้ในคติท้องถิ่นแถบนี้การรับความคิดความเชื่อเรื่องการบูชางู หรือสัตว์ตัวยาวๆก็สืบมา มีเรื่องตัวลวง หรือยาวลอง ซึ่งแผลงมาจากคำว่าเจียวหลง หรือมังกรตัวยาวๆ หมายความว่าเดิมทีพญานาคหรือนาคในท้องถิ่นนี้ ก็คือตัวลวง หรือตัวหลง ซึ่งก็คือมังกรนั่นเองครับ ซึ่งเราน่าจะรับสืบมาจากความเชื่อแบบจีนที่สืบมาจนถึงบริเวณนี้ อย่างในเวียดนามจะมีสัตว์ประหลาดที่เรียกว่าถ่วงลวง ซึ่งอธิบายว่าเป็นสัตว์ประหลาดคล้ายๆกับจระเข้ขนาดใหญ่อยู่ในน้ำทำอันตรายผู้คน ตัวถ่วงลวงนี่ก็มาจากภาษาจีนว่าเจียวหลงนั่นเองครับ นอกจากตัวลวงก็ยังมีตัวเงือกหรือโตเงือก ในกลุ่มชาติพันธุ์ไทยคำว่าเงือกเนี่ยไม่ใช่สัตว์จำพวกครึ่งคนครึ่งปลานะครับ ในคำดั้งเดิมคำว่าเงือกหมายถึงสัตว์ตัวยาวๆเป็นเหมือนกับงูใหญ่แล้วก็มีหงอนสีแดงๆบนหัวตามตำนานแล้วก็เรื่องเล่าโบราณเงือกจะแบ่งเป็น2ประเภทคือผีเงือกผีเงือกจะพูดถึงเงือกชั่วร้ายแล้วก็ปัวเงือกจะหมายถึงราชาเงือกซึ่งก็จะเป็นตัวเงือกที่มีอำนาจเหมือนกับเทพเจ้ามากกว่าจะเป็นปีศาจ แล้วก็ในกลุ่มคนไทยก็จะมีพิธีกรรมที่เรียกว่าเสนบ้านเสนเมืองหรือเส้นบ้านเส้นเมืองหรือเสนสอฝนเพื่อขอพรเทพเงือกหรือเทพน้ำให้ช่วยดลบันดาลให้อุดมสมบูรณ์ตามคติการบูชาเทพผีที่มีมาแต่โบราณ ในพิธีก็จะมีการแบกเทพเงือกหรือเทพลวงซึ่งก็ดูคล้ายๆพญานาคแล้วก็ถ้าดูจากคำอธิบายของรูปร่างตัวเงือกที่ว่าเป็นสัตว์ตัวยาวๆมีหงอนสีแดงก็ดูคล้ายกับพญานาคในคติไทยนั่นเองครับคำว่าเงือกมีผู้อธิบายว่ามาจากคำภาษาจีนว่าเออซึ่งจีนยุคกลางจะอ่านว่างากแปลว่าจระเข้และคำว่าเงือกก็แพร่ไปตามภาษาถิ่นไทยไทยขาวเรียกว่าเงอไทยดำเรียกเงื้อ ชาวจ้วงเรียกเงือกในภาษาย้ายจะออกเสียงว่าเงือกแต่ในภาษาไทยใหญ่คำว่าเงือกแปลว่าจระเข้น่าจะเป็นไปได้ว่าต้นกำเนิดภาษากลุ่มถิ่นไทยดั้งเดิมไม่มีจระเข้ก็เลยรับคำว่าจระเข้มาจากภาษาจีนแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแล้วก็วัฒนธรรมกับตำนานเรื่องเล่าจนกลายเป็นตัวเงือก และเมื่อรับวัฒนธรรมอินเดียกันเข้ามาในพื้นถิ่นนี้ตัวเงือกโตเงือกแล้วก็ตัวลวงในบางท้องถิ่นเลยเปลี่ยนชื่อเป็นพญานาคหรือนาคตามภาษาบาลีสันสกฤตและทำให้คติการบูชาตัวเงือกตัวลวงดั้งเดิมเนี่ยก็เลยกลายเป็นการบูชาพญานาคขึ้นมาก็เป็นได้นะครับ เรียกได้ว่าเรื่องนี้มีความซับซ้อนในแง่มุมท้องถิ่นภาษาดั้งเดิมแล้วก็วัฒนธรรมโบราณมากมายเลยล่ะครับเราคงจะบอกว่าเรานับถือพญานาคหรือบูชาพญานาคมาแต่โบราณก็คงจะบอกง่ายๆไม่ได้ต้องอธิบายให้ลึกซึ้งไปถึงแนวคิดดั้งเดิมท้องถิ่นแล้วก็ไม่ใช่ว่ามีเพียงประเทศไทยที่จะนับถือพญานาคเพราะในพื้นถิ่นชาวไทยดำชาติพันธุ์ไทยในเวียดนามและในคติโบราณก็มีตัวเงือกมาก่อนก่อนจะมีพญานาคแล้วก็ถ้าว่ากันจริงๆแล้วเขมรก็มีเรื่องของนาคมาแต่ก่อนด้วยครับ แต่เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้จะตำหนิหรือจะว่าอะไรราชการไทยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยเรามีสัตว์ประจำชาติก็คือช้างและช้างในภาษาบาลีก็มีทั้งคำว่าหัตถีกุญชรและมีคำว่านาคด้วยซึ่งแปลกันว่าพญาช้างตัวประเสริฐ ดังนั้นเราอาจจะพอช่วยราชการไทยหน่อยว่า เนี่ยให้นาคเป็นสัตว์ประจำชาติของไทยในประเภทสัตว์ตำนานก็ดีนะเพราะคำว่านาคแปลว่าช้างตัวประเสริฐก็ได้ก็ไม่ต่างจากเดิมที่เรามีช้างเป็นสัตว์ประจำชาติอยู่แล้วนั่นเอง คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีเรื่องธรรมะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าอ้างอิงกับหลักพุทธศาสนาในบางเรื่อง ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจว่าจะมาเล่าให้ฟังอีกครับ เรื่องนาคก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ มีตำนานในคัมภีร์ทางฝ่ายทิเบตเหมือนกันว่า พญานาคบางตนได้อพยพมาจากทิเบตมาอยู่แถวสุวรรณภูมิด้วย แล้วก็มีครูบาอาจารย์บางท่านแนะนำว่า การทำพิธีบูชานาคที่เป็นระดับพระโพธิสัตว์ หรือพระธรรมบาล ก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมอยู่เหมือนกัน ไว้ว่างๆจะลองหาเวลามาเล่าเรื่องของนาคในแง่มุมอื่นๆอีก ไว้เจอกันใหม่นะครับ กรมโชคุงขอลาไปก่อน และขอให้ทุกท่านมีความสุขสวัสดีและมีความเจริญในคำสอนของศาสนาที่ทุกท่านนับถือครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ